มึงไปเฮ็ดหน้าผากมาติว่าซั่น กูไปเฮ็ดจมูกเอ้ยกูไปเฮ็ดจมูก
พี่มึงอ่ะ
อืม
บ่ว่าในหนักผัก
อุ้ย
อยู่แล้วบ่
อีอ้วน
ก็มันเทอันนี้ออกเนาะ
กล้องมึง เป็นยังไงล่ะทีนี้
ทุกก็บอกว่าเอาโทรศัพท์ตั้ง
มันหนาเด้มันลบออกนะ
ดังกู
เทียบ
เอาคือบ่มีคนมาเบิ่ง
เอาบ่เอาข้าวเหนียวตี ไปซื้อข้าวเหนียวไปซื้อข้าวเจ้า
อิหยังเป็นหยัง
เอ้ยฉันก็อยากออกกล่องด่าร่าแหม่
<laughs> ด่าร่า
เน็ตไม่ดี
ออกดอก
แม่
เลยอ่ะ
แม่นคนมาสัมภาษณ์ปะ ไม่ยิ่งไปใส่
จกเขาฮะนะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุย
รู้สึกเข้า
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะสวัสดีครับ
เข้ามัน
แม่ยิ่งไปใส่
สวัสดีครับ ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับคุยกันยังมาแรงนะฮะ
มาอีเวเอามา เปิดบอ
กล้องสดสุดมาก
เดี๋ยวกูวันนี้ก่อนเดี๋ยวกูทำให้กินกู
ไม่ได้กินหรอกกูว่าไม่น้ำยิ่ง
จะใส่อัน แต่ไม่เอาอันนี้ดิเอาปลา
ฮะ
ปากซิกมาก
ปลาดุกทำ
อันนี้ซื้อเยอะผัดหัว
ติดมือกูบักคัก
แปดสิบบาท
เวเอาเอาช้อนอันนั้นมาหน่อย
ฮะ
ก็บาทบาทแม่ห้องสิหัวก็บาทนะ
อันนี้คือสามกล่องใช่ไหมแม่
ยี่สิบห้าบาท
ใช่ไหม
อืม
สามกล่องกันบอลเนี่ย
อีหยังอะ
อืม
กินกับอีกอย่างบอลเนี่ย
สามสิบห้าบ่
ทีนี้น้ำจิ้มนะ
มันก็เป็น
สวัสดีพี่แบมกฤษณีครับยู่ห้องครับแม่เดี๋ยวตอบแชทนะฮะ คือตอนนี้หนูต้องแกะเพลงใหม่ไง สวัสดีทั้งห้าสิบท่านครับ ก็ไม่มีผู้คอมเมนต์
มันไม่ขึ้นหรือเปล่า
อืมมันไม่ขึ้นสวัสดีหกสิบท่านครับ
อืม อันนี้คืออะไร
ไปไหม
สุก
เนี่ยต้มยำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับมีแนวสิบอกสู่ฟัง
สุกกูก็อยากกินนั่น
ต้มยำอะไรเนี่ย
ต้มยำไข่
ต้มยำไข่นุ้ย
กูก็อยากกินทะเลแหม กินดีกว่าวันนี้
อร่อยไหม มันคืออันนี้คืออร่อยไหมอร่อยไหม
มันต้องห่อ
วันนี้กินข้าวกับที่บ้านนะครับ
ที่บ้าน
บ้านบุญธรรม
บ้านอุปถัมภ์
เห็นว่าคันห่อหลังแล้วมันจะปิดจังซี่เพราะว่ามันเข้าไง
โอ้ยสุขภาพหมูเนาะ
อยู่กับดาราของช่องนะครับ ค่ายเอียงนี่
ขายอันขายของจ้า
ค่ายบอกซื้อค่าย
ขายสมัย
ขายส่งไม้จ้า
ใช่ค่ายสอสมหมายค่ายมวย
ไข่มวย
ไข่มวย
ขายมวยจ้า
ค่ายมวยสอสมหมาย
ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นนั้น
นี่ละมวยเจ้าของค่าย
ยังไม่ได้ที่อยู่เลยว่าจะส่งฟองน้ำไปให้ชายอุ้ยลืมเลยครับทักแชทมาก่อนว่าไม่ด้วยครับ เอาคือไม่มีผู้บอกน้ำข่อยพี่น้อง สวัสดีน้องบอนรี่นะฮะเน็ตไอดอลชื่อดังนะฮะ
ใส่หมู
น้องที่มันด่าคนดีๆนะ
อืม
ยึดแต่ยึด
อันที่อันไปกินเปี้ยงเลยตี
สิบสามนี้เจอกันเด้อล่ะ
โอ้ยฉันเอฟซีนางเด้อนางอันตอนดีนะ
โอเคครับ เอฟซีด้วยนี่บอลลี่ เอฟ ซี เบอร์สุคนเลยด้วยนี่
ฉันมักที่เธอดาอันบอกไปกินเปี้ยงแหม่
เออเออเออ
ฉันมักคักมักอีหลีเพราะว่า
เออ เออ
สู้มันนั่งอยู่นี่กินเปี้ยงเบิดทุกคน
กินเฟี้ยงเบอร์สุคน สวัสดีทั้งหกสิบท่านนะครับ
เดี๋ยวผมจะควบใหญ่
ค่ายสีสวัสดีน้องบรอสนะฮะมาได้กินข้าวครับพี่กรณ์รับแอดหน่อยครับโอเคครับ มากินข้าวครับ
ด่าล่าตัวนี่
บ่ค่อยมีคนคอมเมนต์ว่ะ
อีปลาหน้า ซีดๆวันนี้นี่
เอาคือบอกจานมาห้อง
เมื่อละ
อุ้ยตอนนี้ไงพี่น้องมึง
อืม
มึงจะว่ามันจะเสียบป่ะเนี่ย
ฟังปิ้งใส่สิ
อันนี้คือหอยนางรมนะฮะ เดี๋ยวจะให้ให้ทุกคนดู
ไหนชิมสิ
ชิมชิมดู
อ้าวเขาบ่ให้น้ำจิ้มมันมา
ไม่รับแอดผมเลยสัส
บัว คือแค่อันนั้นนะ
<laughs> รับครับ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  เอฟ ซี เชียงใหม่ครับขอบคุณครับคุณสมศักดิ์
อยากชิม
สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ มาได้กินข้าวครับ
แอบขมเลยนะเมื่อกี้นะมันไม่
อืม
สดไหม
ได้อยู่นะ มัน มันใหญ่ดีไหม
อือหือ
ยังไง
อืม คิดหอดเด้เนาะ
ไม่แน่ใจสิ่งที่กินไปเมื่อกี้คืออะไร
สวัสดีทั้งเจ็ดสิบกว่าท่านนะฮะ
อะไร
สวัสดีแปดสิบท่านครับ
ปลาเก่าให้กูหน่อยตัวหนึ่ง
เอาคนขึ้นมาเป็น
เอาตัวใหญ่เนี่ย
หน่องอะไรตัวอยู่
คนมาเยอะ จะได้เจอตัวจริงแล้ว
รู้จะตักให้
ฮ่าฮะถ้าเจออยู่นะครับ สวัสดีเก้าสิบท่านครับ
ปลามันก็หอมให้กู
ไม่ไม่
กูอยากมึงเห็นกินหอมให้กูดู
ไม่รับแอดเลิกดูเด้อครับอาจารย์เอา
อ๋อ
อ
คือใจร้ายแทื
มใจร้ายจังเลยเออ
้
คือกินเด้อแท้ผ้ากันเต่าครับ น้องน้องน้องบอลบอกว่า หู
อืม
คิดถึงบอลจังเลยเมื่อไหร่จะได้หอมแก้มน้องบอลเนี่ย เอฟ ซี มังกรคือกินคำแท้
มึงมันสุกอยู่นะไม่ค่อยอย่างนี้
มันคำอยู่บ่ มันบ่คำได้ครับสำหรับมังกร
สามทุ่มจะสี่ทุ่ม
สวัสดีผู้จัดการครับ
แม่ไหม
บอมบอมแม่บอมแม่นมังกรตัวจริงบ่จ้าสบักกอกซะเนาะได้อยู่ห้าห้าห้า เอฟ ซี มังกรขอบคุณครับ รับแอดหน่อยครับครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยท่านครับ กินอะไรนะครับ กินหลายอย่างแหม่พี่น้อง คิดถึงค่ะ สวัสดีพี่วีครับคิดถึงเหมือนกันนะฮะ จดหมายสามซองฟังสุมือเลยขอบคุณครับ ขอบคุณหนึ่งแสนวิวนะครับ
อือหือ
กินขนมจีนถึงไม่อ้วน
หนึ่งแสนวิวแล้วครับพี่น้องจดหมายสามซอง
แต่ว่าลงพุง
อยากหยิกแก้มพี่มังกรจังเลยค่ะนั่นเด้
อีป่ายิงให้เบิ่งแน่
อืมให้ดูอืมนี่นี่หยิบให้ดู
น้องบอลน้องบอล
ใช่ไหม
ฟิวแฟนมากเลยอี
ช่วยหอมแก้ม ช่วยหอมแก้ม
ความแก้มให้เนี่ย
ตอบอี
แก้ม
ตอบฟอร์ดอสิ
ตั้งใจกิน
เออเดี๋ยวตอบ
ตั้งใจกินนะเด้อแม่วันนี้ต้องเจอกันไหมเนี่ย
สมหมาย
กินเด้ออย่าฆ่าจะเบา
บอกะ บอกะแอดแอบติดตามเอาขอบคุณครับ กินไปน้ำบอกไปน้ำ เดี๋ยวสิพ่ท่านเพิ่น
เอาเรื่องนี้ เข่า
สูกินข้าวแซ่บปานนี้อ้วนคักกู
ว่าจะกินน้ำเย็น
เอาหมกหน่อไม้
วันน้องมีรักเดียวแน่
ต้องว่าอยากซื้อมาอย่างนั้นเลย
ร้อยร้อย ร้อยร้อยสิ่งจากบาทแนวสัน รับแอดน้ำนาเดอร์พี่มังกรครับครับ
ส่วนนี้เขาชอบทำน้ำข้นแต่มันไม่ข้นนะ
เจอไหนจะ ได้ทุบหลังทีเดียว
ใช่
มันไม่ร้อน
พี่บอม พี่บอมบอกว่าเจอไหนจะได้ทุบหลังทีเดียว
ฮ้อนก็บ่แซ่บ
พี่เวเจอไหนวะสัน
ใคร
แม่บอม
แม่ตอนนี้
กินตุ่มตำไหม
กินข้าว
ต้องกินข้าวก่อนแม่เพราะเมื่อคืน
มันเป็นเจลเร็วบอก
อืมเป็น
ซื้อบัตรทุบหลังแล้ว
จงลงเจงเลง กูอยากไปเบิ่งอยู่เด้สู่หมอลำแต่ว่า
คนขับรถกับผู้ช่วยผู้จัดการขอใบลาออกแล้วแม่
รับแอดนะครับ ครับครับ
อืมไม่ได้วันพุธสอบ
อืม
พี่หอยไหนไม่เชื่อละ
ทดสอบอ่ะเจม ซื้อมาเลยไหน
ทำให้
ถ้ามังกรอ้วนจะ
เลิกตีสอง
ทำให้
ถ้ามังกรอ้วนจะหล่อมากครับ
กินแล้ว
แม่นครับตอนนี้กำลังพยายามกินอยู่ครับ
เลิกตีสอง
ย่ำใดสิได้เบิ่งมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นไลฟ์สด มาดึกแค่มังกรอ้วนเด้อกินดึกอ่ะ สาธุให้อ้วนแน่ กินยังกับบ่อ้วนมีแต่คนทัก มังกรผอมมาก
นั่นว่ะข้าวถึงไข่สองว่ะ
อยู่ใส่เขา โอ้
เอาข้าวให้น้องหน่อยไป
ไม่อยากได้ซ่อมอ่ะที่ไหนเบิดไป
นี่อ่ะ
เอาไม่
รับแอดน้ำเนี่ยนะครับ ครับผม
กินให้มันหมดติบนั่นแล้วไงเป็นบ่าว
อันนี้ เอียงก็
หมูน้ำใหม่
<coughs> หมกหน่อไม้ใส่หมูครับ
อีมวนอยู่ไหน
จัก
เลยวันนี้ก็ไม่เห็นอีกแล้ว
พี่ฟิล์มว่าไง
กำลังมาเดี๋ยวก็มากินไม่ตุ้มตามมันจะมาให้
กิน
กูบอกมาละเอามารถคนเยอะอยู่กว่า
นี่ยังก่อน
ตุ้มตาม
ฮัลโหล
โรตีตุ้มตาม
น้อย น้องกอไลฟ์สดอยู่
ตังมอสวัสดีพี่แฮกวิษณุกรครับเจ้าของผลงานเพลงแอลลันปัด แอดกลับหน่อยค่ะติดตามนานมากพอดีวันลี สลอยอีหลีนะบอล
ช่วยพริก
ช่วยพริก
ช่วยด่าพี่มังกรหน่อยได้ไหมด่าพี่มังกรสักคลิปหน่อยได้ปะ
ช่วยพริก
เมเทน้ำใส่หน่อย
ช่วยด่ามังกรหน่อยได้ไหม พี่มังกรอายุกี่ปีครับ สิบเก้าครับ
โอ้ย ค่อยเลิกหยุดผ่านน้ำมัน
เอาแก้วนั้นมาที่จะให้เอาเอาโทรศัพท์แป๊บนึง
ตามหาเจอแล้วขอบคุณครับคิดถึงพี่ชายจังเลยขอบคุณครับ
เอา ตั้งอันนี้ เออ
เอา
กินหอดด้วยกันครับน้อง
เออ
เออคนเบิ่งสำนีนะจังบ่เก่ง บางหันมันหลายปวด
น้องบอลออกยัง
<coughs> สวัสดีพี่
น้องบอลช่วยด่าพระเอกมังกรใน ติ๊กต็อก ว่าเลิกกินเฟียงสักทีหน่อยค่ะ อยากดู
พี่มังกรด่าหนูทำไมคะ <laughs> ว่าเดดา ไอฟังเพลงเหมือนบ่อนสุมือเลยดิบอน สวัสดีพี่เปาครับคิดถึงมังกร อยากเจอพี่เปาจังเลยมาหาหน่อยเราอยู่ไหน
เป่าใส่
สุภสิน
สุภสินเต็ม
อืม
โอ้ย
เอาฟิล์มโทรมา เออกูคุยกับมันละ
เจอตัวจริงแล้วน่ารักมากขอบคุณครับ
นั่งอยู่อยู่ตีเย็บเปล่า
เย็บเป่าแล้วไปอยู่แล้วไปซ้ำบ่ายอะไรไปอยากคนนั้นเนาะ
แล้วไปใจโดดเลยนะ
เอาเตียว
เออ ผู้ใดเห็นเฟซแล้ว
อหย่าง
เย็บเป่า
เย็บเป่า ไปซ้ำบ่ายแล้ว
อ๋อ
เอฟ ซี ตั้งแต่ไปร้องเพลงให้วงโปงลางแถวกาฬสินธุ์ดังๆอะครับ